การเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษครั้งนี้มีความน่าสนใจและผลลัพธ์ที่สะท้อนกระแสการเมืองในพื้นที่เป็นอย่างมากอย่างที่หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมคะแนนที่ได้ถึงห่างกันขนาดนี้และนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามความสำคัญของเกณฑ์การนับคะแนนและกติกาทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้แจ้งสรุปอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งซ่อมสสจังหวัดศรีสะเกษเขตเลือกตั้งที่ ห้า ซึ่งเป็นการเติมเต็มตำแหน่งที่ว่างอยู่ผลการนับคะแนนเสร็จสิ้นแล้วในพื้นที่ประกอบด้วยอำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์โดยมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน จากจำนวนนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์เพียง เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คนคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดซึ่งถือว่ายังไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นถึงความท้าทายในการกระตุ้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองขณะที่บัตรเลือกตั้งที่นับแล้วเป็นบัตรดี เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ใบหรือร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสองสอง ส่วนบัตรเสียมีจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ใบหรือร้อยละ สองจุดสี่เก้า และบัตรที่ผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ได้เลือกผู้สมัครใดเลยจำนวน สองพันห้าร้อยสิบสอง ใบคิดเป็นร้อยละ สามจุดสองเก้า ซึ่งสะท้อนได้ถึงความลังเลหรือไม่พอใจของผู้เลือกตั้งบางส่วน ผู้สมัครที่ได้รับคะแนนสูงสุดในการเลือกตั้งครั้งนี้คือนางสาวจินตวรรณ ไตรสรณกุลผู้สมัครหมายเลขสองจากพรรคภูมิใจไทยได้รับคะแนนทั้งหมด สี่หมื่นสองร้อยสี่สิบหก คะแนนทิ้งห่างอันดับสองอย่างชัดเจนนางสาวภูริกาสมหมายผู้สมัครหมายเลขหนึ่งจากพรรคเพื่อไทยที่ได้คะแนน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนระยะห่างระหว่างสองผู้สมัครนี้อยู่ที่ แปดพันหกร้อยหกสิบเก้า คะแนนซึ่งถือว่าเป็นช่องว่างที่มากพอสมควรและสามารถวางใจในผลคะแนนที่ประกาศได้ในระดับหนึ่ง และนี่คือประเด็นที่หลายคนอาจไม่ทราบหรือสงสัยหลักเกณฑ์ตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของพระราชบัญญัติประกอบร่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุชัดเจนว่าผู้สมัครที่ได้คะแนนสูงสุดและมีคะแนนมากกว่าจำนวนบัตรไม่เลือกผู้สมัครใดๆจะได้รับเลือกตั้งทันทีนั่นหมายความว่ายังมีเกณฑ์เฉพาะที่ควบคุมการยืนยันผลการเลือกตั้งซึ่งเน้นความยุติธรรมและความโปร่งใสเป็นสำคัญ ขั้นตอนถัดไปหลังการประกาศผลกกต.จะเข้าตรวจสอบและรวบรวมข้อมูลต่างๆทั้งรายงานผลการนับคะแนนและพิจารณาคำร้องหรือข้อมูลเบาะแสที่อาจบ่งบอกถึงการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างจริงจังเพื่อป้องกันปัญหาหรือข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นในกระบวนการนี้ หากไม่มีข้อสงสัยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ผ่านการจัดการโดยสุจริตและโปร่งใสหรือไม่มีคำร้องคัดค้านใดๆภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดกกต.จะเร่งพิจารณาและประกาศรับรองผลการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุดแต่ไม่เกิน หกสิบ วันนับจากวันเลือกตั้งตามคำสั่งในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ระบุในพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับผลคะแนนที่ห่างกันมากขนาดนี้หรือมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับระบบการเลือกตั้งซ่อมและบทบาทของกกต.ในกระบวนการรับรองผลอย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์ชวนกันคิดและถกเถียงเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น